ความเจ็บได้ความไข้อย่ามีเด้
อยู่กับแม่เลย
อมีแต่ความสุขความเจริญ นี่มากเตสิกเตสิกินเวลาตังกเตสิกินตังมิ ปลอดตลอดปลอดภัย อืม
พ่อเป็นแนวนอนที่สุด
อืม
ไปสุขภาพแข็งแรงอีหล่าอย่าดื้อเด้อ เออ
อืม น้องกลับก่อนนะบอกสิ
อืมให้ปู่ทวดคุ้มครองเด้อบอกดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายตาทวดเอ้ยบ๊ายบายปู่ทวด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บเออจุ๊บปู่ทวดอืม
จ้าปู่กับย่าก่อนจะไปแล้วจ้าจ้าใหม่ก่อนลูกจ้า บ๊ายบาย
ทั้งจูบทั้งจูบทั้งจูบ
น้องไปก่อนนะ
อ่าอยู่ดีมีแห้ง
ย่าไปก่อนนะ อีก บ๊ายบายอีก
จุ๊บด้วยลูกจุ๊บด้วย
จุ๊บ